เช้ามาดูเช้ามาดูดูวูดดี้เช้ามาดูเช้ามาดูดูวูดดี้เช้ามาดูเช้ามาดูดูวูดดี้เช้าดูวูดดี้
New Corolla Altis Beyond Definition Samsung Smart TV TrueMove Edge 3G Plus
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย
อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย <laughs> เป๊ะมากเลยนะครับวันนี้
ครับผม
วันศุกร์ที่ 21 กันยายนนะครับ
ครับ
ผมมีของฝากมาฝากคุณผู้ชมแหมเมื่อวานนี้ผมไปเที่ยวราชบุรีมาวันนี้ก็ยกมาหนึ่งอันเลยนะฮะ
ครับ โอ่งไม่โอ้โหไม่ใช่โอ่งราชบุรีครับพี่
คุณแจ็คแฟนฉันด้วยก่อนเอ๊ะ
ฮะ ฮะ
วันนี้มันแปลกๆป่ะครับเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับวันนี้
แต่แปลกยังไงครับผมก็หล่อปกติทุกวันอย่างนี้อยู่แล้ว
รายการยืน มันยืนกันผิดเปล่า
อ๋อโทษทีพี่
ปกติผมจะยืนฝั่งขวาใช่ไหม
เป็นที่ของพี่ตัวเองครับผม
ลืมเมื่อเช้านี้เราคงเบลอมาก
ฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดยืนฝั่งนั้นเนี่ยคนจะอ่านไม่ออก
อ๋อ
ถ้ายืนฝั่งนี้จะอ่านออกว่านี่คือ 10ไม่ใช่ 01 นะครับ
อ๋อ อ๋อต้องเป็น 10 นะครับผม
เอาละครับวันศุกร์แล้วนะครับวันนี้เสาร์อาทิตย์เชื่อว่าหลายๆคนคงมีโปรแกรมคงมี
ครับ
plan ที่จะทำโน่นทำนี่ทำนั่น
ครับ
คุณไปไหนครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ผมไปญี่ปุ่นครับผม
โอ้อิจฉามากเลย
ไปญี่ปุ่นครับ
ไปทำอะไรไปทำอะไร
ไปหามิยาบิกับอาโออิครับ
โอ้โห
พูดเล่นพูดเล่นครับพี่ไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเพื่อนๆพี่อยากได้อะไรที่มันสั่นๆไหม พัดลมอะไรอย่างนี้พัดลม
<laughs> ผมอยากได้ไอ้นี่ใบพัดของโนบิตะ
เพราะผมไปเมืองโดเรมอนครับ
จริงเปล่า
ไปหาเพื่อน
เหรอ
ไปหาโนบิตะ
ใจแอนจะกลับไปหาโนบิตะแล้ว
ใช่ครับผม
เมืองอะไรอะเมืองอะไรเมืองโดเรมอนเหรอ
เป็นเมืองเป็นพิพิธภัณฑ์ครับผมเป็นพิพิธภัณฑ์โดเรมอน
มีด้วยเหรอ
ใช่ครับไปกับทีมงาน GTS ครับผม
ส่วนตอนคืนก็ไปหาเอาอีก
ใช่ ไม่แน่
นัดกันยัง
พูดเล่นครับ
พี่มีเบอร์มิยาบิแล้วป่ะ
ใช่ผมดูอยู่เทปนั้นโอ้โห
เดี๋ยวให้เขาพาเที่ยวไหม
ดีครับผม
คุณจะได้สัมผัส รูปรสกลิ่นเสียงของญี่ปุ่นอย่างเต็มที่ 100%
ได้ผมอยากกิน
กินอะไร
ไอพวก
กินอะไรกินอะไร
วาซาบิ
นะเดี๋ยวมิยาบิจะพาคุณไปชิมได้แน่นอนนะครับ
วาซาบิอะไร ครับผม
ส่วนโอ้ยผมตื่นเต้นเหมือนกันผมเองเนี่ยจะได้มีโอกาส
พี่ไปไหนพี่ไปไหน
ไปสิงคโปร์
สิงคโปร์ไปหาปลาเกียวหรือว่า ไป
ปาเกียวอยู่ฟิลิปปินส์เปล่า
อ๋อฟิลิปปินส์โทษที ไปกินลอดช่องเหรอครับ
ไม่ใช่ไปดูการแข่งขัน Formula 1 หรือ F1 Night Race
ครับ ฮะ
จริงๆสิงคโปร์เขามีการแข่งกันทุกปีในช่วงนี้แหละแต่ปีนี้พิเศษหน่อยนะครับก็เพราะว่ามันยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับแล้วก็มีคอนเสิร์ตของ
ครับ อืม
Jay Chou ของ Maroon 5และของ Katy Perry
อุ้ย อ๋อ
เราก็จะไปดูงานกันนิดหน่อยนัดกับเพื่อนไว้ที่นั่น
ครับ
นะครับคุณเต้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วจะมีภาพเดี๋ยวจะเอาภาพมาฝากแล้วกัน
ได้ครับผม
นะครับเอาละครับคุณผู้ชมมาถึงแขกรับเชิญของเช้าวันศุกร์วันนี้นะครับมีใครกันบ้างครับคุณแจ็คครับ
คนแรกครับพี่วูดดี้ครับเป็นขวัญใจชาวเก้งกวางครับคนใหม่ของวงการเลย เขาคือเต็งหนึ่งครับผม BOY นะครับแน่ที่เป็นสมาชิกก่อนนะครับ
เต็งหนึ่งชื่อจริงชื่อกฤษณกันใช่ไหม
ใช่ครับกฤษณกันนะครับที่วันนี้นะครับเขาจะทิ้งค่าพระเอกครับ
ครับ
ผันมาถ่ายแบบเซ็กซี่นะครับหลังว่ามีข่าวซุบซิบมาว่าถอดเสื้อเรียกกระแสเพราะงานน้อยจริงหรือเปล่าครับต้องฟังจากปากเขาเองแหละครับวันนี้ครับ
นอกจากนั้นยังมีผู้กำกับที่บอกได้เลยครับว่าโอ้โหมารายการเราทีไรนั้นแซ่บทุกทีนะครับตกเป็นคดีฟ้องร้องกับดารามากที่สุดในประเทศไทยดูหน้าเขาสิครับ
ครับ พี่ชายของผมเลยพี่พจน์อานนท์ครับผม
ล่าสุดเนี่ยยอมลงข่าวขอโทษแอนนี่บรุกแล้วในหนังสือพิมพ์นะครับแต่วันนี้เขาจะมาประกาศกร้าวครับว่าฉันไม่ชอบพูดโกหก
ครับ
และจะแฉดาราน้ำเน่า
งั้นน่า
เขาจะพูดประมาณนี้
อ๋อ
น้ำเน่าต่อไปแบบไม่แคร์สื่อนะครับอะไรจะขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะได้คุยกับเขาแน่นอนรับรองแซ่บนะฮะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ
ปิดท้ายด้วยนี่เลยครับมาอีกแล้วครับไม่รู้คุณจะดีใจหรือเปล่าซ้อหมีฮะ
โอ้ไม่ก็แล้ว
ซ้อหมีซีดารานะครับวันนี้จะมาเล่าให้เราฟังนะครับว่าหลังจากที่ผู้กองเบนซ์จำได้ไหมอดีตคนสนิทของธงธงเนี่ย
ครับผม อ๋อ ครับครับจำได้ครับผม
ออกมาพูดเนี่ยในรายการเราว่าไม่ได้เป็นอะไรกับธงธงนะครับปรากฏว่าหลังจากออกอากาศไปวันนั้น
ครับ
มันมีเหตุการณ์ที่เราไม่ทราบคุณพิมดามาที่สตูดิโอนะโกรธมาก
อ่า ครับ
คุณธงธงเองก็ไม่ happy เรื่องจริงปรากฏว่าที่เลิกกันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณได้ยินมาก่อน
ครับ
มันกลับตาลปัตรเป็นเรื่องอื่นเลย
มันงงไปหมดเลย
เดี๋ยวซ้อหมีจะมาเคลียร์ให้เราฟังว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
ครับ
รวมไปถึงคู่รักคุณโบกับคุณเพชร
ครับ
ซองมีบอกว่าความสัมพันธ์ล่าสุดของทั้งคู่ตอนนี้เริ่มสั่นคลอนแล้วล่ะ เริ่มสั่นคลอนแล้วล่ะ
สั่นคลอนแล้วครับ
นะฮะและบอกว่ามีหลักฐานด้วยเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะได้ทราบกันในเช้าวันนี้
ครับ
เอาล่ะก่อนที่จะไปพูดคุยถึงเรื่องต่อไปคุยกับสองคนคงจะไม่ work แน่นอนในช่วงเบรกหนึ่งเราต้องเปิดตัวแขกรับเชิญกันเลยดีกว่านะครับ
ใช่ครับ ฮะ
ขอต้อนรับทั้งสองท่านคุณพจน์อานนท์และคุณเต็งหนึ่งกฤษณกันครับอรุณสวัสดิ์ครับ
พี่พจน์สวัสดีครับพี่เต็งหนึ่งสวัสดีครับ
พี่พจน์มาเริ่มสั้นเรื่อยๆนะครับ
เริ่ม
สมัยก่อนมาแจ็คเก็ตเดี๋ยวนี้เริ่มสั้นลงสั้นลง
ลืมแว็กขนหน้าแข้งมาหรือเปล่า หรือว่าอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
พอดีขาสวยขึ้นก็เลยต้องโชว์
โอเคครับ
ที่สยามเขาแต่งกันอย่างนี้กัน
ใช่ใช่ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นเด็กอะไรนะตามสยามเด็กอะไรนะ
เด็กเขาเรียกเด็กแนวเด็กแนวใช่ไหมพี่
ไม่ใช่หัวโปก
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่หัวโปกครับ
ไม่ใช่กระเทยหัวโปกผมยาวอันนี้ผมยาว
ไม่ใช่ครับพี่
ส่วนเต็งหนึ่งตอนนี้กำลังฮอตมาก
ใช่
ลง attitude พี่พจน์เห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับ
พี่พจน์รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีได้ดูไงไม่แต่ว่าเป็นหนึ่ง
เดี๋ยวขอดูภาพเต็งหนึ่งใน attitude หน่อยดีกว่านี่เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นพี่พจน์คอมเมนต์หน่อยดีกว่านี่พี่พจน์จอนี้คอมเมนต์หน่อยดีกว่าว่าเต็งหนึ่งใน
ครับ
attitude เนี่ยนะซึ่งเป็นหนังสือของเก้งกวางเป็นยังไงบ้าง
ดีนะครับพี่
คอมเมนต์หน่อยพี่
หล่อหล่อมาก หุ่นดีไม่หรอกเขาไปเล่นหุ่นมาไงเขาก็เลยอยากจะโชว์ว่ามีนมแล้วมีซิกแพคแล้วก็โอ้ยดูแล้วแบบว่า
ยังไง
มีซื้อนะฮะมีซื้อพี่พจน์มีซื้อ
ผมนี่เป็นซีดนะ
อ๋อเหรอครับ
คุณนี่เป็นซีดเหรอ
อย่างเงี้ย
ผมนี่เป็น
โอ้ ครับ
ก่อนที่จะไปคุยกันถึงเรื่องราวของเต็งหนึ่งและเรื่องของคุณพจน์นะครับมาคุยกันเรื่องนี้กันดีกว่า
ครับ
คุณคิดว่าวันที่ 21 กันยายนนะครับคือวันอะไรเต็งหนึ่ง
วันศุกร์ครับ
นั่นน่าโดนตบมาตอบเนี้ยเอาผมไปกินแล้วอ่ะ
มุกคุณเหรอ
เออมุกผมอ่ะ
ใช่ไง
พี่พจน์คิดว่าวันที่21คือวันอะไรวันกันยานะวันนี้คือ
ครับ
21 กันยานะ
วันอะไร
วันอะไรพี่
ไม่ทราบเหมือนกันก็วัน
ผมรู้ครับเพราะผมเป็นเด็กไอที
วันนี้คือวันอะไร
วันเปิดตัว iPhone 5 ครับผม
ถูกต้อง iPhone 5 คุณผู้ชมดู
ครับ
วางขายเป็นวันแรกของโลกที่อเมริกาและอีก 8 ประเทศนะครับต้องพูดเพราะอะไรครับต้องขอบอกว่าแล้วนี่ไม่ได้โฆษณานะ
ครับ
คือทั้งโลกกำลังอินมากยอดการจองล่วงหน้ากว่า2 ล้านเครื่องภายใน 24 ชั่วโมงคิดดูสิ
โอ้
เฉลี่ยแล้วประมาณ 23 เครื่องต่อวินาที
ครับ
นะครับประเด็นที่ผมจะถามต่อมาเลยนะครับคุณผู้ชมผมค้างคาใจมากคุณคิดว่า iPhone 5 กับ iPhone 4S เนี่ยมันแตกต่างกันมากขนาดไหนสำหรับผมแล้วนะพูดตรงๆตอนนี้เขาประกาศออกมาผมไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยผมรู้สึกเสียใจว่าแค่นี้เหรอ
จริงเหรอพี่
มันไม่เหมือนเป็นการวิวัฒนาการมันไม่มีอะไรใหม่
ใช่ครับ
มันเหมือนกับเป็นแค่การอัปเกรดเท่านั้นเองนะครับแตกต่างกันมากขนาดไหนอย่างที่คุณทราบเนี่ย
ครับ ครับ
มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ความแตกต่างคือยาวขึ้นนะฮะความยาวขึ้นแล้วก็ความกว้างเนี่ยก็เท่าเดิมครับผม
เท่าเดิม ถ้าฝ่ามือ
ใช่แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันก็กระทัดรัดอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือความเปลี่ยนตัวที่ชาร์จแบต เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยครับ
accessory ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยพี่พศ
ใช่
ไอ้ dock ไอ้ตัวเสียบตูดนะฮะ
อืม
มันเปลี่ยนหัวไง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคราวนี้แหละเอ้ยโอ้โหต้องขอบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของพวกที่ขายลำโพง
อ่า
headset ต่างๆต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยเอาเป็นว่าพวกเราต้องจ่ายตังค์กันมากขึ้น
รวยเลย
ใช่
แพงขึ้นแล้วต้องจ่ายกันมากขึ้นแต่คุณว่าคนซื้อไหม
ผมว่าก็ซื้อแต่ถ้า
ซื้อ
ซื้อ
เป็นผมนะผมขอบอกกันนะพี่ผมจะให้แฟนผมซื้อ iPhone iPad อะไรพวกเนี้ย ผมอยากให้ใช้ไออุ่นจากผมครับผม
โอ้
พี่พจน์ครับเสียง
เงียบกริบ
แอร์ดังมากเสียงแอร์ในสตูดิโอทำไมมันดังขนาดนี้นะครับ
ครับ
เงียบกริบ
อยาก
ต่อครับผมมากำลังใจกำลังใจ
แต่ พูดถึง iPhone 5 แล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่ามันอาจจะยังดูไม่ชัดเจนว่ามันเจ๋งกว่า
ครับ ฮะ ครับผม
iPhone 4S ยังไงแต่ผมว่าคนทั่วโลกต้องอินแน่นอนเพราะคนชอบอะไรใหม่ถูกไหม
สนใจครับ ถูกต้องครับ
ใช่
นะครับพี่พจน์ว่ายังไงมีคนพูดถึงเยอะไหมพี่
ก็ซื้อแล้วนะเตรียมตัวซื้อแล้วนะเตรียมเงินไว้แล้วมันยังไม่
อ้าวจริงเหรอฮะ
แต่ยังไม่เข้าไทยนะ
มา
ยังไม่เข้ายังไม่เข้าครับ
ยังไม่เข้าไทยแต่เตรียมเงินไว้แล้ว
ซื้ออะไรฮะ
นี่ผม
ฮะ
ซื้ออะไรครับ
ซื้อ iPhone มั้ง
อ๋อซื้อ iPhone
ซื้อคุณคิดว่าเขาซื้ออะไร
ไม่ใช่ผมอยากรู้ซื้อ
คนอย่างคุณพจน์นี่เขาซื้ออะไรบ้าง
จะซื้อ iPhone 5 ไง
นี่
พี่พจน์เขาชอบ
คุณไปญี่ปุ่นใช่เปล่า
ใช่
เราไปสิงคโปร์หิ้วมานะ
ได้เลยครับเรา
เดี๋ยวมา
พจน์จะบอกหนึ่งอย่างว่าผมพี่วูดดี้เนี่ยชอบ iPhone 4S อยู่แล้วแต่พี่พจน์เนี่ยชอบ iPhone 5 เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
ก็ iPhone 5 ไงล่ะฮะ เราเล่นนะพี่ เป็นสคริปต์ที่เขียนมา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่โกรธ
โอ้ยโอ้เดี๋ยวพี่ก็ฟ้องศาลผมอีกอะ
ผมอยากจะให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปหนึ่งครับทุกท่านนะคลิปนี้เป็นคลิปจากรายการของจิมมี่เคเบิลใช่ไหมอาจารย์มีรายการทอล์กโชว์ที่ดังมาก
ครับ ครับ ครับ
ของอเมริกาเขาทำการทดลองเขากวนมากเขาเอา
อืม
iPhone 4S เนี่ยนะครับ กับ iPhone 4S อีกเครื่องเลยเนี่ยแล้วไปหลอกชาวบ้านชาวอเมริกันว่าเป็น iPhone 5 ให้ชาวบ้านลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันต่างกันเยอะไหมเรามาฟังเดี๋ยวเราจะ play ภาพนะฮะมาดูดีกว่าว่าปฏิกิริยาของเขาจะเป็นยังไงอ่ะฟังครับ
Right on.
Oh, it looks very nice. Very nice, very updated.
Oh my God, it feels a lot lighter and just more
นี่ที่เครื่องเก่านะ
higher quality. And it's got if you drop it, it looks like it's not going to break, like this one has a million times.
Oh, it's way better.
Yeah, ให้ดู iPhone 4S อ่ะ
That's definitely noticeably better.
It's a little thinner. Looks like the screen's a little bigger.
Seems a little bit faster.
Yeah. Faster, lighter.
ก็คือเอา iPhone 4S ทั้งคู่อ่ะมาเปรียบเทียบอ่ะ
A lot lighter than
คงจะไม่ตั้งใจสังเกตว่ามันเหมือนกันมาก
ใช่ครับ
สรุปว่าโอ้มันเจ๋งโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปก็เป็นมุกของจิมมี่คิมเมลนะฮะ
ครับ
ถ้าคุณอยู่ในคลิปนี้คุณจะรู้สึกไง
ผมคงอายมาก แบบว่าโดนแกล้งอะไรเงี้ย
เคยมีไหมที่เขามีการเปรียบเทียบแล้วหรือคุณเคยแกล้งชาวบ้านไหมเคยมีไหม
ผมเคยมีตอนเด็กครับตอนเด็กนี่จะแกล้งเพื่อนโดยการพวกน้ำเปล่าอะไรเงี้ย น้ำเปล่าคือจริงแล้วมันเป็นเราบอกว่าน้ำแร่เราไปใส่ขวดแบบน้ำแพงๆเลยอ่ะ เราเปิดก๊อกใส่ให้มัน
อีเวียงอย่างเงี้ยไหม
มันก็บอกอุ้ยกินแล้วไอ้แจ็คหน้ากูดีขึ้นเลยว่ะหน้าเด้งขึ้นเลยคือจริงๆกินน้ำก๊อกไปแล้ว คือโดนแกล้งอะไรเงี้ยครับผม
ตอนเด็กๆก็จะมีกันแบบนี้
ใช่ครับ
คุณเคยมีไหมมีแกล้งใครไหม
โอ้โหผมไม่เคยแต่ว่าผมแค่คิดว่าถ้าตัวเองอยู่ในคลิปอ่ะผมก็คงจะพูดแบบมันคงดีขึ้นมากแต่แบบด้วยความที่มันเป็นชื่อ iPhone อะไรเงี้ยมันก็แบบคงดีขึ้นแหละครับอะไรเงี้ย
พี่พจน์ถ้าเป็นอย่างนี้พี่พจน์ทราบพี่พจน์จะฟ้องรายการเขาไหมครับ
เอาไม่ฟ้องไม่ฟ้องพี่งงกับผู้หญิงที่เขาบอกว่ามันเร็วขึ้นน่ะมันเร็วขึ้นอะไรคือมันเร็วขึ้นนะ
หมายถึงว่าการประมวลไงประมวลผลไงเพราะว่าคือในข่าวเนี่ยเขาบอก iPhone 5 เนี่ย การสมมติเปลี่ยนหน้าจอหรือว่ากดแอปขึ้นมามันจะปึ้งขึ้นมาเร็วมากพี่ นะครับอ่ะนะมาพูดถึงนี่หน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมแหมเมื่อวานนี้เราก็ได้พูดถึงแล้ววันนี้ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะอยากให้ดูกันมากเกิดมาคุยอาทิตย์นี้คุณผู้ชมอย่าลืมชมนะพี่พจน์เต็งหนึ่งด้วยเป็นครั้งแรกที่จะมีการรวมตัวกันใหม่อีกครั้งหนึ่งของแก๊งแฟนฉันในรอบ10 ปี หนังเรื่องนี้มัน10 ปีแล้วนะ
10 ปีแล้วครับผม
โอ้โหนะครับผมเกิดไอเดียเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคุณพจน์อยากเจอน้องๆว่าหน้าตาจะเป็นยังไงก็ให้เจ้าแจ็คที่โทรหาทุกคนเลย โฟกัสแน็กเดิร์กมากันจัดเต็มแต่คุณยังไม่เห็นหน้านะ
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวคุณจะได้เห็นว่าตอนนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่
ใช่แน่นอน
ทุกคนโตเป็นผู้ใหญ่กันมากนะครับก็อยากให้ดูถือว่าเป็น
สัญญาณไม่ดีไง
เป็นการลงทุนอย่างสูงเหมือนถ่ายหนังเลยไหม
เหมือนถ่ายหนังมีครบทุกอย่างครับพี่ครับลองฟังเสียงดูนะครับผมไอ้ออฟไอ้แน็กไอ้โยกเราเฮ้ย แก๊งผู้ชาย5 คนก็ถือว่าโอ้แหละแม่บอสคงไม่ว่าขาดเลยโฟกัสไปอ่ะ ไม่รับโทรศัพท์วะ
อันนี้ติดต่อโฟกัสไม่ได้
ใช่ติดต่อโฟกัสไม่ได้ครับบอส
วิดพื้น10 ที
โอ้ย
now
now แปลว่าอะไรครับบอส
มันเป็นรายการนะแต่มันเหมือนดูหนังเลยนะ
โอเคครับบอส
ทีมงานเขาลงทุนเลยนะ
ครับ
อ๋อลง
แสงสวยภาพเพิ่มสวยหมดครับผม
งบประมาณทีวีแต่ถ่ายอย่างนั้นหนัง ไม่รู้ว่าทำแล้วจะเจ๊งไหมนะครับ แต่ที่แน่ๆอยากให้คุณผู้ชมมีความสุขกับวันอาทิตย์นี้ยังไงก็อยากจะให้ดูกันเยอะๆนะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปพักกันเนี่ยแล้วช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณพจน์เนี่ยนะฮะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยตัวอย่างนะฮะโปรโมทของเกิดมาคุยอาทิตย์นี้ 4 ทุ่มครึ่งหน่อยดีกว่า ว่าเมื่อแก๊งแฟนฉันมารวมตัวกันแล้วอะไรจะเกิดขึ้นพักกันแป๊บหนึ่งครับ
ครับผม
คืนวันอาทิตย์นี้ เตรียมพบกับการกลับมาอีกครั้งในรอบ 10 ปีของแก๊งแฟนฉัน ที่พี่น้องชาวไทยทุกคนคิดถึง พลาดไม่ได้เด็ดขาด
เช้าดูวู้ดดี้